โอเคครับ อยู่กับช่อง Alpha เอ เอฟ Style นะครับ วันนี้อยู่กับเกม Yugioh Master Duel นะครับ วันนี้จะมาพูดถึงการ์ดกับดัก Fabric Contact นะ สกิลลับ บางคนอาจจะรู้แล้วหรือไม่รู้นะ หรือลืมไปนะครับ ก็ก่อนจะไปฟังก็ขอไลค์ขอ Subscribe นะ เป็นกำลังใจให้ช่องเล็กๆเรานะครับ โอเค ก็ไปดูที่สกิลของการ์ด Fabric Contact ก่อนนะครับ ก็คือมันสามารถอัญเชิญ Monster Fusion จาก Extra Deck นะ ที่มีวัตถุดิบเนี่ย ที่มี mention ชื่อถึงฮีโร่นะ อัญเชิญแบบพิเศษโดยไม่สนใจเงื่อนไขนั้นนะ โดยเอาการ์ดวัตถุดิบกลับเข้า deck นะ จากมือบนสนามสุสานหรือช่อง banish นะกลับเข้า deck ก็คือสามารถอัญเชิญ monster fusion ที่ไม่ต้องติดชื่อฮีโร่ก็ได้นะครับ ขอแค่วัตถุดิบมัน mention ถึงฮีโร่เนี่ยก็สามารถอัญเชิญได้อย่าง Rainbow Neos นะ ที่การ์ดมันไม่ใช่การ์ดฮีโร่นะ แต่ว่าวัตถุดิบมัน mention ฮีโร่ก็สามารถอัญเชิญได้ แล้วก็มาอีกสกิลเลยฮะสกิลลับ If you place Elemental Hero Neos into the deck นะ ถ้าคุณเก็บ Neos กลับเข้า deck เนี่ย ที่เป็นวัตถุดิบกลับเข้า deck เนี่ย ผู้เล่นทั้งสองฝ่ายไม่สามารถดีด monster ที่อัญเชิญแบบพิเศษโดยการ์ดเอฟเฟกต์นี้กลับเข้า Extra Deck ได้นะครับ ก็คืออะไร ถ้าคุณเก็บ Neos ที่เป็นวัตถุดิบเข้า deck เนี่ย มอนตัวนั้นน่ะจะไม่สามารถกลับเข้า Extra Deck ได้นะโดนดีด ข้อดีคืออะไร เวลาคุณเจอพวกการ์ดดีดการ์ดกลับขึ้นมือกลับเข้า Extra Deck เนี่ย อย่าง Nightmare Unicorn เนี่ย หรือกับการ์ดกับดัก Big Welcome ของ Labyrinth นะครับ ที่มันจะดีดมอนเราเนี่ย มันจะไม่สามารถดีดมอนเรากลับ Extra Deck นะ ด้วยเงื่อนไขนี้ทำให้มันเป็นข้อดีนะ เวลาเราเจอการ์ดพวกดีดเนี่ย ถ้าเราเก็บวัตถุดิบที่มัน mention ชื่อถึง Neos ได้ เราจะแก้การ์ดพวกนั้นได้นะ พวกมอน Exceed p e l y เนี่ย มันก็จะไม่สามารถดีดเราได้นะ ก็เป็นสกิลลับหรือเงื่อนไขลับนะ ที่หลายคนอาจจะมองข้ามไปนะ อาจจะคิดว่าไอ้กับดักใบนี้มันใช้ฟิวชั่นใน turn ฝ่ายตรงข้ามอย่างเดียวนี่หว่า แต่จริงๆแล้วมันมีสกิลลับด้วยนะครับ ก็จริงๆสกิลเนี้ยมันรองรับมาพวกมอน Neos นะครับ ที่ฟิวชั่นกับ Neo Spacian เนี่ย เพราะไอ้พวกมอนฟิวชั่น Neos เนี่ย เมื่อจบ turn มันจะกลับ Extra Deck นะ แต่ด้วยเงื่อนไขนี้มอนตัวนั้นก็จะไม่กลับ Extra Deck นะ ก็ยืนในบอร์ดเราค้ำบนสนามเราไว้นะครับ ก็เดี๋ยวไปดูจังหวะ replay แล้วคุณจะเห็นภาพมากขึ้นกันนะครับ โอเคครับ มาดู replay กันนะ ก็เจอราบินนะครับ เขากดสกิลอะไรของเขาไปนะครับ เขาก็เรียกเอาอินเปอร์มาแปะไว้นะครับ แล้วก็ทิ้งในส่วนของมอนฟิวชั่นนะ จะจิ้มกับดักเรา Fabric Contact เราเปิดสวนไปเลยนะครับฟิวชั่นไป เก็บในส่วนของ Neos กับ Infernal Rage เรียก Shining Neos Wingman นะครับ ก็สกิล Shining Neos Wingman สามารถทำลายการ์ดบนสนามตามธาตุ monster ที่ต่างกันบน field นะ ก็มีมืดกับแสงก็ได้ยิงสองใบ อ่าเขาเปิด Welcome อ่าแล้วเขากดสกิล Big Welcome Labyrinth นะครับ สกิลมันคือจะ banish มันแล้วก็ดีด monster ของเรากับ Extra Deck นะ แต่มันไม่สามารถดีดการ์ดของ monster Shining Neos Wingman ที่เรียกมาได้ เพราะว่าติดเงื่อนไขของ Favorite Contact นะทำให้เขาต้องไปดีดในส่วนของ Slicer แทนนะครับ อ่ะก็เป็นข้อดีและสำหรับเงื่อนไขนี้นะ อ่าฮะ แล้วก็ทำลายเข้าไปนะครับ เขาก็จบ turn มานะครับ ก็การ์ด Shining Neos Wingman ก็จะไม่สามารถถูกการ์ดกับดัก Big Welcome Labyrinth ดีดกับ Extra Deck ได้นะ ก็แก้ได้ดีเลย เป็นเงื่อนไขที่ดีนะครับ หลายคนจะมองข้ามไปนะครับ ก็สกิล Shining Neos Wingman ก็จะบวก สามร้อย ตามการ์ดในสุสานด้วยนะครับทำให้ตัวมันใหญ่มาก แล้วก็ไม่ถูกทำลายจากการ์ดเอฟเฟกต์ด้วยนะ แล้วก็ติดเงื่อนไข Favorite Contact อีกที่ไม่สามารถกลับ Extra Deck ได้ ทางเดียวที่จะแก้มันได้คือ banish ทิ้งนะ แต่ก็เข้า turn เราไม่ทันแล้วนะครับ ตีไปเลยนะครับ แล้วก็ สกิล Shining Neos Wingman นะ Inflict Damage ไปเลย ก็จบกันไปนะครับสำหรับสกิลลับ Favorite Contact ก็เอาไปเรียนรู้ปรับตามกันได้นะครับสำหรับคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ช่องเรานะครับสำหรับวันนี้ขอบคุณครับ